เขาบอกว่าเขาจะมาบ้านกันทุกคน คิดว่าเขาพูดเล่นนะคะ ปล่อยแต่เสียบักทุเรียนสามกิโลอีกลี สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ พบเจอกันยามเย็น เบิงค่ะ เบิงเบิง ข่อยคิดว่าเพิ่นตัวข่อยก็คุยกันว่า น้องจะกลับบ้านบ่คิดว่านี่สีมาบ้านอีหลีพี่น้อง สีมาบ้านอีหลีข่อยบ่ได้คืด จ้าพ่อ เบิ่งเอา ฮะ จ้า
เอาไปไว้ เอาไว้บน
สวัสดีค่ะยัง โอ้ ดูนะคะ สวัสดีครับ ได้อะไร โอ้ โอ้ โอ้ปลาโปนมันต้องได้สามคนเดหอง ถ้าไม่ได้สามอันมันเคยได้บ่
เอา
อ๋อ
ยายเอาเตา
ยายเอาเตา คนยายเอาเตา นั่นเห็นบ่ละบ่คู่แคว
สี่ร้อยแปดสิบใจมาสามกิโล
เบิงพี่น้องจะเบิงมันสิขาค่ะ
ค่อยซื้อ รักแล้ว
กะ
นั่นนี่ล่ะ
ปาฉันจ่ายฉันได้กินบ่ฉันถามก่อนเอา นั่น ฉันจ่ายฉันไม่ได้กินแม่พี่น้องมึงจีล่ะ โอ้ ได้ทุเรียนนะคะ ได้เงาะ เก็บของช่วยอานนท์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปจุดบั้งไฟ
อ๋อของฝากจากงานบั้งไฟครับพี่น้อง มันจะขึ้นสูงกว่านี่
สูงสูงแห้ง
มันป่งวะ มันป่งบ่วะ บ่ป่งบ่
มันจะเปลี่ยนคิ้วขึ้นไปซื่อ
คือตะไลนี่บ่ ไปจูดใส่วะ อู้ ไกลเสร็จไปเด้ขั้นจองอาจากบาทน่ะ
สองร้อยบ่เลย
จ้า อันนี้ก็ มาจากงานบุญ อ่าไปเบิงบังไฟนะคะก็ เรียนขับรถมาเลยนะคะ เอากระเป๋าเข้าไปในบ้าน เขาได้เฮ็ดพอไหมเข้าไปคลองถือเข้าไปส่องจอม เข้าไปเก็บเฮ็ดพอมาแบบหลาย ตอนนี้เนาะตอนนี้ร้านร้านเห็ดอ่า เห็ดเห็ดพอถ่านะคะย่าไปไหน
เอาเงินไปให้ลุงน้อย
เอาเงินไปให้ลุงน้อย เอาไปเก็บข้างในบ้านค่ะ
เอาพี่ เอาไปเอา
อีพอไปตลาดได้ล่ะ อีพอไปตลาด มื้อนี้ตะวันหยังวะมื้อนี้วันจันทร์ตลาดซีคอหรือตลาดลามวะ ของไผ อ๋ออันนั้นพ่อข่อย
ไปด่าเถอะนะสีขอ
โมโหว่าสีขอหรือบ้านล่ามต้องถามพ่อโยเกิร์ต นี่แม่เล่าไปเอาเงินให้ลุงหน่อย
ไปตอนไหน
ไปมือหนึ่งหัน
ว่าไง
ให้ลุงวุฒิแกให้ ให้ลุงวุฒิเพราะว่าให้อาวุธแกให้
แกะเลยมันด
สรุปว่าแกะมาซื้อมาให้เล่นหรือซื้อมาให้ไว้ในถุง
ำว่ามันได้ถุง
ไหนเล่าประสบการณ์การไปดูบั้งไฟครั้งแรกให้ฟังหน่อย
มันตก มองหนีแหม เฮาเฮาอยู่จังสี่แหมมันตกลงมาปับจังสี่เลย
เอา มันจะบ่ถือหัวเฮาบ่
แลนดีตัว
เอา เอาแหละอันอยู่ในคลิปหันมันเป็นอีหยังที่ มันหอลงมาได้นะ
อะไรอันนั้นร่มมันไม่กลางมันก็ดิ่งลงมา
เราต้องใส่ร่มด้วยเหรอ
จีวร จีวรบินเลยฟิวเลย พระแบบร้ายเนาะพวกนั้น
วันนี้เบิดละบ่เบิดละบ่หนาหนางานนี่เบิดยัง
บอ วันที่อย่างวะมิถุนาอีกก็มี
บ่ โอ้เฮาสิมีบุญวาสนาไปบ่วะ
นี่ กันไป
บ่น่ามีกันไปว่าซั่น มีตุนางานหลายแหม ว่านเขาว่านน้ำปะนะ โอ้รู้สึก น่ารักกุนปุยมุ้ยอ่ะ เบิ่งพี่น้อง ขี่โพสวด เป็นเหตุสังเกตได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปจุดตะไลที่ คอกวัว
มันสิบ่แตกตื่นบ่งัวหอง
มันไม่ได้ดัง
ไป เมื่อยบ่นี่ขับรถนี่
เมื่อยแล้ว
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
ออกมาแต่แปดโมงเช้าเลย
ออกจากบ้านนะบอกแม่ไหมนี่กลับบ้าน
บอก
มาไปส่งแม่ก่อนนะ แม่ได้ไปด้วยไหมไปงานไปวันนี้
เดี๋ยวคนละขั้น
ไปคนละค่ะ
อ๋อ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าส้มตะไลขอยก็บ่เคยเบิ่งคือกัน
บังไฟว่ากันหน่อย
บังไฟมันบ่บ่แม่นตะไลตะไลมันเป็นแนวใดซั่น
กลมๆ
ตะไลอะชุกูชิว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 มันบ่ โอเค ตะไลนะคะถ้าฝากทาเบิ่งนะคะพี่น้องข่อยก็สิทาคือกันบ่เคยเห็นนะ อันนี้สิแม่นคืองานบุญนั่นบ่ที่เฮาจูดแหม ยามบุญอันบุญซีนแหมเงินสิเฮีย
คือกันเลยแหละ
บ่ เออพี่น้อง เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอกันค่ะ มาแล้วมาแล้ว อะไรเขาเรียกอะไรนะ มาเจอตัวแจ็คพอตตัวใหญ่ แบบว่าวันนี้เสียวุฒิย่องานจากร้อยเอ็ดมาให้เราดู <laughs> วันนี้เหตุคือขนาด <laughs> ย่องานจากร้อยเอ็ดมาให้เราดูนะคะ เตรียมเรียนค่ะพี่น้อง ขี้ต้มก็มีได้แน่ เอาคนลองต้มก็ได้ได้ <laughs>
ถอยเด้อถอยเด้อ
ถอยไกลเติบบ่ ไปสันเฮาเตรียมเรียน เราต้องถอยระยะห่างนะครับ เอียงมาอย่างนี้ เจเจแลนเจแลนถอย ถอยเจถอย อันใหญ่นะครับ อันใหญ่ เจ้าเนี่ยทางย่างว่าเจ้าสิแลนไปทางไหน <laughs> เออ สวัสดีครับ <laughs>
พี่น้องคนสันนอกจากฐาน กล่าวจะไม่นางธรณี ก็ให้ที่เงิน ที่มันไผวะ
ผีบ้า
มีหางเสียงป่ะครับมีหางเสียงป่ะนี่
ลีลาหันเด้อ วันละนายศาสตร์อีหลี <laughs> เอาจับขึ้นจับลงหนละ <laughs> คอยปวดแขนอะไรของอุ้มลูกนี่ก็ปวดแขนอะไรไปเนี่ย ลูกสุดท้ายของวันนี้ <laughs> แล่นแล่นแล่น แล่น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  แล่นแล่นแล่น
มันคือว่าขืนวะ
พี่น้องมันกำลังสวด
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ขี่ขี่มันกำลังหมุนหมุนขึ้น ปิดหูฟังปิดหู โอ้ ตกลงมาแล้ว ตกลงมาแล้ว ฮึบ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 เบิร์ด ฮึม อ่าท่านประธานกล่าวปิดงานหน่อย เบิร์ดไป บอกไฟมันนี่ไผเป็นผู้ชนะ
ใหญ่
ฮะเจ้า <laughs> บังไฟบังไฟมีการเจ้าด้วย
ไม่น่ากลัว
มันไม่น่ากลัวหรอก
ไม่อันใหญ่แต่อัน
ก็เหลือเอาเอาเอากลับบ้านด้วยสี่ท่อเรา นี่ยังมาไฟมุนน่ะ เอายังบ่แล้วค่ะเดี๋ยวมาโซ่บังไฟบุญหนามนี่
ขึ้นมาเร็ว
มันมีบังไฟอันเล็กตกอยู่ในนั้นแหละอันหนึ่ง ไปดูบังไฟมุดน้ำนะคะ นะคะ
มันจะตกตรงไหน
มันจะตกโลน้ำ อันนี้ก็ <coughs> ตะกี้ได้หน่อยๆข่อยก็เคยเล่นอยู่ที่พี่น้องอันหน่อยๆเฟืองไฟหางหน่อย
เอได้ยัง
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อย่าไปใกล้น้ำ โอ้
เฮ้ยควันมาด้วยอ่ะ
ขอยานมันถอยหลังไง
เฮ้ย
เอาไหมดู เอาไปไกลๆนะเออ เออเจ้าไปอยู่พุ่นละเออเออเออเจ้าอยู่พุ่นละ มันสีบ่ตามหัวหญ้าบ่ล่ะ
นี่เห็นไว้นะครับพี่น้อง
<laughs> ข่อยก็ว่าข่อยได้น้องเคยดี
แล้วมันเดินน้ำไปแล้วนู่น
น้องเคย เต็ม เหม็นขี้เกีย ขี้ฟืมขี้ฟ้าขี้
ได้กี่ฮักหางเราก็สุดดึงใส่กันเนี่ยสิเรียนไหลดิ
อ่ะมันก็บอกติดละหำ โอ้ยจอก
นี่สิแดน ไหลอยู่สิ
เอาหมุนหางไง หักซะเนาะ อ่ะพี่น้องวาย นั่นปล่อยว่าล่ะ หมุนหัวหยา
ไง
นี่อะไร
อะไรดีก็ขึ้นอยู่ดี
เห็ดตะไลหน่อย เห็ดตะไลหน่อยนะคะ ยอดตะไลจากนู่นใหญ่ๆมาตะไลนี่เล็กๆ นู่นไอ้นู่น <laughs> หางแล้วหางหักล่าสุด
อะไร หักหาง
เออ
ผมไม่ถ้าเดินเล่นอย่างนี้นะเอาดีของไกลๆอย่าบอกให้
เออมันจวด
ถ้าหักหางออกอะ
โอเคพี่น้องลูกขอย่านละ ได้พอกันคลิปหน้านะคะกสิมีซ้ำนี่แหละค่ะนี่นี่นี่ปิดท้ายด้วยปิดท้ายด้วยเออบั้งไฟ ตะไล อ่าสถานฟ้าอะไรนะ <laughs> โอ้ยหักอีกแล้วจันหวานี่
อย่างนี้ไกลเด้อ
ปุ่นนะ <laughs> ขึ้นมาเนาะ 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 โอ้
โอ้ยยังแจ๋วอ่ะ
แบบงามเลยเนาะ
ยังแจ๋วยังแจ๋ว
ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสบายดีสวัสดีค่ะ
อยากเรียนอยากเรียน อยากเรียนมานี่